สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ เดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ดาวราหูเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพสุภะเป็นดาวอุดมเกณฑ์และดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล ส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับอุปสรรคและปัญหาต่างๆพอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้ดาวพุธเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนา ซึ่งให้โทษร้ายแก่เจ้าชะตา ดังนั้นตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนพึงระวังมิตรสหายบางคนอาจนำความเดือดร้อนในด้านต่างๆมาให้อยู่อย่างเสมอๆแต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองแก้ไขปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่1ถึงวันที่17สิงหาคมโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอีกทั้งเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันทำมาหากิน และมักมองเห็นลู่ทางด้านการหาเงินหาทองได้เป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มากส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และรายได้ด้านการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับช่วงนี้รายได้ด้านการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็มีแนวโน้มและทิศทางที่ดีที่จะส่งผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตา อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตายังมีโอกาสที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจากผู้ที่เคยร่วมทำธุรกิจด้านการเงินร่วมกันมาครั้งเก่าๆสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการเงินก็พอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้ธุรกิจการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศควรควบคุมให้ดีอย่าไว้ใจหุ้นส่วนเพศตรงข้ามหรือชาวต่างชาติบางคนให้มากนักอาจสร้างความเสียหายและอุบัติเหตุด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้เช่นรายได้ด้านการเงินที่ถูกส่งมาอย่างล่าช้าไม่ทันตามกำหนดเวลาส่งผลให้เกิดสภาวะการติดขัดด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด แต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความรู้และความสามารถของตนเองแก้ไขอุปสรรคและปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีส่งผลเสียหายด้านการเงินให้ไม่มากนัก ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์กุมลัคนา และดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่มิตร และดาวอาทิตย์โยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนปุตตะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นประเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งดาวอาทิตย์โยกกับดาวมฤตยูเป็นคู่เสื่อมบารมีและดาวอาทิตย์ตรีโกณกับดาวราหูเป็นคู่เสื่อมเกียรติ จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอังคาร ระยะวันที่1ถึงวันที่26สิงหาคมโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่อย่างเสมอๆและมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับช่วงนี้จะมีงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและงานใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านการขนส่งทุกชนิดอีกทั้งจะมีงานใหญ่ที่ลงทุนในธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศและจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดี สร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้มักจะมีโชคด้านการค้าขายอยู่เสมอๆไม่ว่าจะริเริ่มนำสินค้าใดมาวางตลาดก็มักจะได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างดี อีกทั้งจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการนำสินค้าใหม่ๆมาวางตลาดการขายปลีกขายส่งนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์และได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างดีส่งผลให้มีรายได้ด้านการค้าขายอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับผู้ที่ทำงานประจำบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืน ช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากอีกทั้งยังมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งช่วงนี้ยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมอบหมายจากเจ้านายหรือผู้ที่มีอำนาจด้านการงานสูงกว่าให้ไปดูงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้ด้านการศึกษาจะดีเป็นอย่างมาก การศึกษาจะดำเนินไปด้วยความสะดวกสบายและราบรื่น อีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ศึกษาศาสตร์แขนงใหม่ๆจากครูบาอาจารย์ใหม่ๆที่นำวิชาใหม่ๆมาให้ศึกษาอีกทั้งยังอาจจะได้ไปศึกษาต่อยังสถานศึกษาแห่งใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม เช่นสถานศึกษาในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังสมัครงานหรือหางานทำ ช่วงนี้จะโชคดีได้งานที่ดีทำดังหวัง สำหรับด้านการงานถ้าได้ทำงานในบริษัทห้างร้านโรงงานที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีต่อไปในภายภาคหน้า สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรม หรือมรดกตกทอดในธุรกิจด้านการงานจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆ ที่เคยได้ร่วมหุ้นลงทุน และนำมาสานต่อจนเจริญรุ่งเรืองรายได้ผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานใหญ่เป็นงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักเข้ามาให้ทำและประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้ให้พึงระวังหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามบางคน อาจจะนำความเสียหายด้านการงานมาให้ ดังนั้นควรอย่าไว้ใจใครให้มากนักอุบัติเหตุด้านการงานอาจเกิดขึ้นได้อยู่อย่างเสมอๆโดยไม่คาดคิด อีกทั้งรายได้ผลประโยชน์ด้านการงานที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดี จะให้ใครกู้หนี้ยืมสินควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจสร้างความเสียหายและเครดิตด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นประเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่สมพลและดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเป็นคู่อุบัติเหตุและดาวอังคารโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนมรณะ ที่เป็นดาวอุดมเกณฑ์ที่ภพสุภะเป็นคู่ธาตุลมคู่กล้าเสี่ยงและดาวอังคารตรีโกณกับดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังอีกทั้งดาวอังคารยังโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และดาวอังคารยังโยกกับดาวพุธเป็นคู่วาทะวิชาการและโยกลัคนา จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 26 สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือนดาวอังคารดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีเมถุนโคจรสถิตภพวินาศ ช่วง 5-6 วันนี้เจ้าชะตาควรพึงระวังด้านธุรกิจการงานให้ดีการตัดสินใจลงทุนในธุรกิจการงานควรพิจารณาอย่างรอบคอบ มิตรสหายและเพื่อนร่วมงานบางคน อาจจะไม่มีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อเจ้าชะตา และอาจสร้างปัญหาข้อขัดแย้งด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ เรื่องนี้ถึงไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โตแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ สำหรับช่วงนี้ด้านการงานจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะเป็นคู่มิตรและดาวอังคารโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และดาวอังคารโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่ทรหดอดทนคู่ล่าช้าจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวเสาร์ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงระยะวันที่2ถึงวันที่27สิงหาคมโคจรสถิตภพกดุมภะส่งผลให้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับคนโสดมีโอกาสจะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีความรักแท้ซื่อสัตย์มั่นคง และจริงใจ เป็นผู้ที่มีฐานะด้านการเงินและตำแหน่งหน้าที่ด้านการงานดีเป็นผู้ที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้รู้จักหรือหามาให้ และอาจจะเป็นผู้ที่เคยสนิทสนมใกล้ชิดกันมาก่อนหรือเป็นผู้ที่มีสายเลือดและเผ่าพันธุ์เดียวกัน อีกทั้งยังนำโชคลาภและสิ่งดีๆมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่น และศรัทธาในศาสนา อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรงและเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักอยู่เสมอๆเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรงสามารถดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้อย่างไม่ยากดังนั้นจึงมีผู้มาใกล้ชิดติดพันให้ความสนิทสนมกลมเกลียวด้านความรักอยู่มากหน้าหลายตา แต่ผู้ที่มาติดพันส่วนใหญ่มักหวังทรัพย์สินเงินทองจากเจ้าชะตาแทบทั้งสิ้น ดังนั้นเจ้าชะตาควรพิจารณา เลือกสรรผู้ที่จะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักให้ดี ถ้าเลือกไม่ดีความผิดหวังด้านความรักอาจจะเกิดขึ้นได้ในภายหลัง สำหรับผู้ที่เป็นคู่แท้มักจะเป็นผู้ที่นำโชคลาภและสิ่งดีๆมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแต่งงานแล้วชีวิตรักจะอุดมไปด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานอีกทั้งยังจะใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาจะได้ประกอบธุรกิจการงานทำมาหากินร่วมกันกับคู่ครองคนรักและประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับด้านการงานที่ทำร่วมกัน ถ้าได้ลงทุนหรือทำงานร่วมกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก เพราะช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะต้องห่างเหินกันอยู่บ้างเพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ด้านการงานให้ต้องรับผิดชอบอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในรูปแบบของการทำธุรกิจการงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา และต้องการจะมีบุตรธิดาก็จะได้บุตรธิดาดังหวังบุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะมีความรู้ความสามารถและการศึกษาดีและนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่วงตระกูลสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะได้สมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้ามาร่วมในครอบครัวสำหรับบุตรธิดาที่เติบใหญ่แล้วช่วงนี้จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวศุกร์ ระยะวันที่2ถึงวันที่27สิงหาคมโคจรสถิตภพกดุมภะ ส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคใหญ่ด้านการเงินอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและโชคใหญ่ที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด สำหรับโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งอีกทั้งการลงทุนในธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังความคาดหมายสำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้รายได้ผลประโยชน์ที่มาจากด้านโชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาไว้ให้ดีอย่าไว้ใจใครให้มากนักอาจมีหุ้นส่วนเพศตรงข้ามบางคนอาจคิดไม่ซื่อต่อหน้าแกล้งทำเป็นดีลับหลังคิดเบียดบังแย่งชิงผลประโยชน์อีกทั้งจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจถูกโกงได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภเล็งดาวเสาร์เจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูและดาวศุกร์จตุโกณกับดาวมฤตยูเป็นคู่เสียทรัพย์อีกทั้งดาวศุกร์ยังจตุโกณกับดาวพฤหัสเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และจตุโกณกับดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่มิตรจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 27 สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีกันภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ แต่ช่วงนี้ดาวราหูเป็นดาวอุดมเกณฑ์ทำให้ความเป็นดาวนิจของดาวศุกร์ฟื้นส่งผลดีด้านการเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นอย่างมากทำให้ช่วงนี้ธุรกิจด้านการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์และการเดินทางส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งช่วงนี้โชคใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับปัญหาด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้ก็ยังพอมีอยู่บ้าง ระยะนี้พึงระวังผู้ใหญ่และหุ้นส่วนบางคนอาจสร้างความเสียหายด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ เช่นการคิดเบียดบังกีดกันผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้ได้มาเป็นของตนเองหรือการที่แย่งชิงความดีความชอบชนิดที่เรียกว่าโกงกันอย่างหน้าด้านๆที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสหัชชะตรีโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภตรีโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่เสียทรัพย์อีกทั้งดาวศุกร์ยังเล็งดาวราหู ที่เป็นดาวอุดมเกณฑ์เป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันคู่เสี่ยงคู่หลงระเริงและโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศเหนือทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงใต้แถบจันทบุรีทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันออกสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปทางทิศที่ดีไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆไปทางทิศสิริมงคลหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ เลข2เลขประจำตัวตน เลข1เลขแห่งการเงิน เลข3เลขแห่งการงาน เลข6เลขแห่งโชคลาภเลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้สำหรับการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคล แก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ เลข3เลขแห่งการงานปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลข1เลขแห่งการเงินปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวายเลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลข6เลขแห่งโชคลาภปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ